ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสรุปหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน โดย T. Harv Eker ตอนนี้ยังอยู่ที่ อี พี ที่ห้านะคะ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่สี่ คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็ก กฎรายได้ซึ่งระบุเอาไว้ว่า เราจะได้รับเงินเท่ากับมูลค่าในท้องตลาด ปัจจัยที่จะบ่งบอกมูลค่ามีอยู่สี่ประการค่ะ อุปสงค์ อุปทาน คุณภาพ และก็ปริมาณ อุปสรรคอันใหญ่หลวงที่สุดก็คือปริมาณค่ะ ซึ่งหมายถึงปริมาณงานที่สามารถทำได้ในอาชีพนั้นๆ อีกนัยหนึ่งก็คือ สามารถให้การบริการหรือสร้างผลกระทบให้กับผู้คนมากแค่ไหน ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่มีความสุขที่สุดก็คือ คนที่ใช้พรสวรรค์ของตัวเองอย่างเต็มที่ในภารกิจแห่งชีวิต คือการแบ่งปันพรสวรรค์และคุณค่าให้ผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้ประกอบการคือผู้แสวงหาผลกำไรจากการช่วยเหลือคนอื่นแก้ปัญหา การคิดเล็กและทำแต่เรื่องเล็กจะนำไปสู่การสิ้นเนื้อประดาตัว และความพอใจของตัวเองเท่านั้น แต่ว่าการคิดใหญ่และก็ทำการใหญ่ จะนำไปสู่การมีพร้อมซึ่งเงินและก็มีความหมายในชีวิตด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้ได้เวลาประกาศเจตจำนงอีกแล้วนะคะ ให้วางมือทาบไว้ที่หัวใจแล้วพูดว่า ฉันคิดการใหญ่ ฉันเลือกที่จะช่วยเหลือคนเป็นพันๆคน และเอานิ้วชี้แตะไว้ที่ศีรษะแล้วพูดออกมาว่า ฉันมีสมองเงินล้าน แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ห้า คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส คนจนมุ่งความสนใจไปที่อุปสรรค คนที่ร่ำรวยพวกเขารับผิดชอบต่อผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเอง และทำสิ่งต่างๆด้วยความคิดในทำนองที่ว่ามันต้องได้ผลแน่ เพราะฉันจะทำให้มันได้ผล คนรวยคาดหวังความสำเร็จ เพราะเขาเชื่อมั่นในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าหากมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น พวกเขาก็จะสามารถหาวิธีอื่นๆมาทดแทนได้ เขาจะทำเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ คนรวยเสี่ยงโดยการทำการศึกษาไว้ก่อน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาค้นคว้า พวกเขาหาข้อมูลด้วยความขยันขันแข็ง แล้วค่อยตัดสินใจตามข้อมูลนั้น ข้อเท็จจริง เขาจะหามาอย่างหนักแน่น สิ่งที่ให้ความสนใจจะยิ่งเพิ่มและขยายผล จงให้ความสนใจกับโอกาส แล้วก็จะได้รับโอกาสนั้น ถ้าอยากรวย จงหมุนความสนใจไปที่การหาเงิน การเก็บเงิน แล้วก็การลงทุน การศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ศึกษาได้ก่อน เรื่องทำเล ตลาด แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ ถ้าอยากเรียนรู้ธุรกิจจริงๆ จะต้องลงไปเล่นกับมันก่อน ไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ตั้งแต่แรกหรอก ลงสนามด้วยการหางานด้านนี้ทำให้ได้ก่อน ผู้เขียนยังยกตัวอย่างด้วยนะคะว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับงานด้านภัตตาคาร อาจจะเริ่มต้นจากการไปกวาดพื้นหรือไปล้างจานก่อนซะด้วยซ้ำค่ะ ในฐานะของคนนอกเขาเรียกว่าการเดินข้ามสะพาน ซึ่งหมายถึงการเข้าสู่สังเวียนที่จะไปให้ถึงอนาคตนั่นเองค่ะ ข้อแรก มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้ด้านธุรกิจ เพราะคุณจะได้ศึกษาจากวงใน ข้อที่สอง สามารถสร้างเครือข่ายธุรกิจกับคนที่ต้องการได้ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากถ้าคุณเป็นคนนอก ข้อที่สาม เมื่อเตรียมลงสนามแล้ว ประตูแห่งโอกาสจะเปิดอีกหลายๆบาน ซึ่งอาจจะพร้อมที่จะเปิดรับเลยก็ได้ ข้อที่สี่ อาจจะพบว่าไม่ได้ชอบธุรกิจนั้นจริงๆ และรู้สึกขอบคุณที่ตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้ แต่ยังไม่ได้ถลำลึกจนเกินไป บางคนกว่าจะรู้ได้ว่าถึงเวลาที่ต้องพอแล้ว ก็เมื่อถึงเวลาที่ต้องทนทำงานนั้นไม่ได้ ข้อสองคือเห็นโอกาสใหม่ ผู้เขียนเริ่มขายอุปกรณ์ออกกำลังกายให้ร้านขายเครื่องกีฬา ประสบการณ์ในการขายอุปกรณ์การออกกำลังกายครั้งแรก นำไปสู่การเปิดร้านฟิตเนสแห่งแรกของทวีปอเมริกาเหนือ และเขาก็ทำเงินล้านได้ก้อนแรก ทีฮาร์ฟบอกว่าให้พวกเราจำคติพจน์ง่ายๆนี้ไว้ว่า ลงสนามซะ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าประตูบานไหนจะเปิดรับเราบ้าง ก็ลงมือทำดีกว่าการที่ไม่ทำอะไรเลย คนรวยกล้าเริ่มต้น พวกเขาเชื่อว่าเมื่อพวกเขาเล่นเกมแล้ว พวกเขาจะสามารถใช้ไหวพริบตัดสินใจได้ทุกขณะ พร้อมทั้งการแก้ไขถูกผิด และปรับหางเสือขณะแล่นเรือไปตามทาง คนจนไม่เชื่อมั่นในตัวเอง หรือไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาซึ่งคิดว่าจะต้องรู้ทุกอย่าง จะต้องรู้ล่วงหน้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เอาล่ะค่ะ มาถึงตอนนี้เราจะมาประกาศเจตจำนง วางมือทาบไว้ที่หัวใจแล้วพูดว่า ฉันมุ่งมั่นสนใจไปที่โอกาสไม่ใช่อุปสรรค ฉันเตรียมพร้อมยิงแล้วค่อยเล็ง เอานิ้วชี้แตะที่ศีรษะแล้วก็พูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน จบไว้ที่แฟ้มที่ห้าที่ อี พี ที่ห้านี้ก่อนนะคะ เราจะต่อแฟ้มที่หกใน อี พี ต่อไป สำหรับใครที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรกและยังไม่ได้ฟังในส่วนของหนังสือเล่มนี้ในส่วนต่างๆ สามารถที่จะดูที่ playlist หนังสือเสียง และเข้าไปฟังในส่วนอื่นๆของ อี พี ต่างๆได้ค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการพัฒนาตนเอง ครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวัน ขอบคุณที่ support กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม และถ้าใครมีข้อคอมเมนต์ต่างๆ สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ